สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกล้วยบวชชีกันครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นกล้วยน้ำว้าครับ อันนี้ให้เราเลือกเป็นกล้วยที่ห่ามๆนะครับ คือยังมีสีเขียวอยู่แล้วก็เริ่มที่จะเหลืองแล้วครับ ขนาดนี้จะทำกล้วยบวชชีได้อร่อยครับ แต่เกิดใครชอบทานกล้วยบวชชีที่เนื้อค่อนข้างนิ่มหน่อยครับเราจะออกรสหวานมากนะ ก็ใช้เป็นกล้วยที่ค่อนข้างสุกแล้วครับ อย่างหวีนี้ครับที่จะค่อยไม่ทานสุกครับ คือเหลืองหมดทั้งลูกแล้ว อย่างนี้ก็ทำได้เช่นกันครับ แต่ว่ากล้วยบวชชีก็จะเนื้อนิ่มหน่อยแล้วก็จะหวานหน่อยครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ อันนี้ อันนี้มันก็จะมีเป็นกะทิครับ วันนี้ผมใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะครับ น้ำเปล่าครับ ใบเตย น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว หรือว่าน้ำตาลโตนดก็ได้นะครับ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือครับ ส่วนผสมจะมีแค่นี้ครับ ทำง่ายมากๆครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็กล้วยน้ำว้าครับ วันนี้ผมใช้เป็นกล้วยที่ค่อนข้างห่ามหน่อยนะครับ นี่ก็ให้เรา ตัดออกมาเป็นลูกๆอย่างนี้เลยครับ กล้วยวันนี้ก็ได้มาจากเพื่อนบ้านครับ เขาแบ่งมาให้นะ สองหวีเลยครับ ก็นำมาทำเป็นกล้วยบวชชีสักหนึ่งหวีครับ จะได้ทานได้ทันนะครับ ไม่งั้นสุกพร้อมกันแล้วทานไม่ทันเลย นี่ครับ เรา ตัดกล้วยออกมาเป็นลูกๆนี้ก่อนเลยครับ เตรียมรอไว้เลยนะ เราก็จะได้เป็นกล้วยที่เราตัดออกมาเป็นลูกๆเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ให้เรานำไปล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับ สักหนึ่งรอบนะ แล้วตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดจัดได้ที่แล้วครับ ให้เราเติมเกลือลงไปในน้ำครับ เล็กน้อยนะประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ให้เรานำกล้วยที่เรานำไปล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ใส่ลงไปต้มได้เลยครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคนะครับ ทำให้เวลาที่เราทำกล้วยบวชชีเสร็จแล้วกล้วยบวชชีของเราจะมีเนื้อที่เหนียวแน่นหนึบมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็กล้วยจะสีสวยนะไม่ดำด้วยครับ ให้เรานำกล้วยมาต้มให้สุกก่อนเลยครับ อย่างขั้นตอนนี้ครับ บางคนจะใช้วิธีการนึ่งก็ได้นะครับ แต่เกิดเรานึ่งต้องใช้เวลานานกว่าครับ เราใช้วิธีการต้มหมดเลยครับ สะดวกแล้วก็เร็วกว่า แล้วแต่ความถนัดนะครับอันนี้ ใส่กล้วยลงไปเสร็จแล้วก็เร่งไฟให้น้ำเดือดขึ้นมาได้เลยครับ เราจะใช้ระยะเวลาการต้มอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ หรือว่าต้มจนกระทั่งกล้วยสุกดีนะครับ ต้มไฟกลางๆได้เลยครับ ตอนนี้ผมก็ต้มกล้วยมาได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วครับ นี่เลย กล้วยก็จะสุกได้ที่แล้วนะครับ อันนี้เราปิดเตาเราก็นำกล้วยขึ้นมาก่อนเลยครับ นี่เลยครับ เราจะได้เป็นกล้วยที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วให้เราสังเกตดูน้ำให้เราต้มกล้วยนะครับ วิธีการนี้ก็จะเป็นการที่เราต้มเอายางกล้วยออกไปครับ เวลาที่เรานำกล้วยเป็นบดชีแล้วกล้วยก็จะไม่ดำแล้วก็จะเนื้อแน่นหนึบด้วยครับ เดี๋ยวเรานำกล้วยไปปอกกันก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรา นำกล้วยมาปอกเปลือกเลยครับ ก็ปอกเปลือกธรรมดาเลยนะ ถ้าเกิดกล้วยยังร้อนมากเกินไปครับปอกยากอย่างเงี้ยเราสามารถนำไปแช่น้ำเย็นก็ได้นะครับหรือว่าจะวางพักไว้ให้คลายความร้อนก่อนที่จะนำมาปอกก็ได้เช่นกันนะครับเสร็จแล้ว อันนี้เราจะผ่าให้เป็นชิ้นขนาดตามที่เราต้องการเลยนะครับแล้วแต่เลยนะว่าใครชอบทานให้เป็นชิ้นหน้าตาประมาณไหนครับอย่างผมก็จะผ่าครึ่งลูก แล้วก็ผ่าครึ่งอีกทีครับก็จะกลายเป็นสี่ชิ้นครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ กล้วยที่เราต้มไว้ก็จะสุกถึงเนื้อในอย่างนี้เลยครับ นี่ครับปอกเตรียมไว้ได้เลยครับ สังเกตดูสีของกล้วยนะครับสีของกล้วยก็จะ สีสวยเลยครับแล้วก็ไม่ดำเลยนะ เทคนิคนี้เลยครับ เนื้อแน่นหนึบดีมากครับ นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นกล้วยที่เราหั่นเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ นี่เลย เสร็จแล้วก็มาลงมือทำกล้วยบวชชีกันเลยครับก่อนอื่นก็กะทิครับวันนี้ผมใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะครับแช่ตู้เย็นมาก็จะข้นหน่อย นี่ใส่ลงไปประมาณกันครับ แล้วก็ น้ำเปล่าครับ อันนี้เราผสมลงไปเพื่อไม่ต้องการให้ตัวกล้วยบวชชีของเราเข้มข้นมากเกินไปนะครับใส่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใครใช้เป็นกะทิสดครับก็สามารถใช้ในส่วนของหางกะทิแทนก็ได้นะครับแล้วก็เปิดเตาได้เลยครับ ใช้ไฟกลางๆพอนะครับแล้วก็ใบเตยครับ นี่ให้เรา มัดให้ดีกันเลยครับ แล้วก็บิดๆให้ ใบเตยออกกลิ่นหอมครับแล้วก็ใส่ลงไปได้เลย ความเข้มข้นของกะทินะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่หลักๆแล้วเวลาที่เราทำขนมไทยหรือว่ากล้วยบวชชีเงี้ยเราจะไม่ต้องการกะทิที่เข้มข้นมากเกินไปครับถ้าเกิดใครใช้เป็นกะทิสดครับก็ใช้เป็นส่วนของหางกะทิมาต้มกล้วยก่อนครับแล้วก็เติมหัวกะทิลงไปเพิ่มความมันนะครับแต่เกิดใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปแบบผมนะครับก็ใช้วิธีการผสมน้ำเปล่านะ แล้วก็ตามด้วยกล้วยที่เราต้มจนสุกและหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับใส่ลงไปได้เลย การที่เราทำกล้วยบวชชีด้วยวิธีนี้ครับก็จะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับทำให้เวลาที่เราต้มกล้วยบวชชีเสร็จแล้วอ่ะกะทิจะไม่แตกมันครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องต้มกล้วยในกะทินานๆนะครับ เราต้มเพื่อแค่ให้ตัวกะทิซึมเข้าเนื้อกล้วยแล้วก็รสชาติของกล้วยออกมาอยู่ในน้ำกะทิก็พอแล้วครับ กล้วยเราก็จะสีสวยไม่ดำแล้วก็เนื้อแน่นหนึบอยู่ด้วยครับ นี่เร่งไฟกลางค่อนไปแรงขึ้นมาได้เลยนะครับ ผม เติมหัวกะทิหน่อย แล้วก็น้ำเปล่าครับ เราจะเก็บตัวหัวกะทิไว้ตอนหลังด้วยนะครับนี่จะเป็นเทคนิคนะให้เราต้มให้ได้ที่ก่อนครับเดี๋ยวหัวกะทิใส่ทีหลังเลยเพิ่มความมันครับ กะทิก็จะไม่แตกมันครับ ปริมาณของกะทินี่เราสามารถปรับเพิ่มลดได้นะครับแล้วแต่เลยนะว่าใครชอบให้ ตัวกล้วยบวชชีของเรามีน้ำมากน้อยแค่ไหนครับ ผมชอบแค่น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกพอครับ นี่เราก็ปล่อยรอสักครู่ครับรอให้กะทิร้อนขึ้นมาก่อนนะครับ เวลาต้มก็คอยหมั่นคนบ้างนะครับกะทิจะได้ไม่แตกมันนะคนสักหน่อย จะได้โดนความร้อนพร้อมๆกันครับ นี่ครับพอเราสังเกตว่ากะทิเริ่มเดือดทั่วกันก็ใช้ได้แล้วครับให้เราลดไฟลงหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติต่อเลยครับ วันนี้ผมก็จะปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บครับ อันนี้ถ้าเกิดใครต้องการให้กล้วยบวชชีอ่ะทำเสร็จแล้วออกมาจะเป็นสีขาวนวลเนี่ยนะครับ ก็ให้เราใส่เป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวลงไปผสมด้วยนะครับ แต่เกิดใครอยากให้แบบขาวจั๊วๆเลยให้ใช้แต่น้ำตาลทรายอย่างเดียวนะครับ แต่เราใช้น้ำตาลมะพร้าวด้วยเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับกล้วยบวชชีของเรามากยิ่งขึ้นด้วยครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ แนะนำว่าเวลาที่เราปรุงรสชาตินะครับ เราอย่าเพิ่งใส่หวานมากนะครับ เพราะว่าความหวานจะได้จากตัวกล้วยแล้วก็น้ำกะทิที่เราใส่ลงไปด้วยครับ ยิ่งถ้าใครใช้เป็นกล้วยที่สุกนิ่มเนี่ยครับ ก็จะออกรสชาติหวานมากนะครับ ให้เราเผื่อไว้ก่อนครับ เดี๋ยวปรุงเพิ่มทีหลังได้ คนๆสักหน่อยครับ เสร็จแล้วเคล็ดลับอย่างนึงครับที่จะทำให้กล้วยบวชชีของเราอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ ให้เราใส่เป็นเกลือครับ ขนมไทยนี่ถึงจะเป็นขนมหวานที่ขาดเกลือไม่ได้เลยนะครับ เกลือจะส่งให้รสชาติจัดจ้านมากยิ่งขึ้นเลยครับ จะกลมกล่อมลงตัวเลย แล้วก็ คนให้ละลายเข้าดีเลยครับ สังเกตดูนะครับเนี่ยพอเราใส่เป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวลงไปไหมสีของกะทิก็จะออกนวลๆขึ้นมาครับ แล้วก็ได้กลิ่นหอมของน้ำตาลด้วยครับ ใช้เป็นน้ำตาลแท้นะหอมมากครับ คนให้น้ำตาลเกลือละลายดีเลยครับ หอมสุดๆครับ ตอนนี้กลิ่นของกล้วยก็ออกมาดีแล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้วพอเราสังเกตว่าน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็น้ำตาลปี๊บครับละลายเข้ากันดีแล้วนะ ให้เราลองชิมรสชาติดูได้เลยนะครับ อืม โอเคเลยครับ หวานมันกำลังดีเลย อร่อยแล้ว จะได้แล้ว เดี๋ยวเราต้มให้ น้ำกะทิซึมเข้าเนื้อกล้วยแล้วก็กลิ่นของกล้วยลงมาอยู่ในน้ำกะทิแป๊บนึงครับ ใช้เวลาไม่นานเลยครับ ตอนนี้ นะครับ พอเราสังเกตว่าทุกอย่างได้ที่แล้วครับ ก็ให้เราใส่เป็นหัวกะทิที่เหลือลงไปได้เลยครับ นี้เราใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จะช่วยเพิ่มความเข้มข้นกับ ให้กับตัว กล้วยบวชชีของเรามากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ไม่แตกมันด้วยนะ ใส่ตอนสุดท้ายเลยครับ คนผสมให้เข้ากันดีเลยครับ เร่งไฟขึ้นมาให้กะทิให้เกือบเกือบเดือดก็พอนะครับ นี่ครับพอสังเกตว่าเดือดขอบกระทะอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ปิดเตาได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กล้วยบวชชีครับ ทำง่ายมากๆครับสิกล้วยบวชชีของเราก็สีสันสวยงามนะครับ แล้วก็ เนื้อแน่นหนึบน่ารับประทานมากๆเลยครับ กลิ่นก็หอมดีมากด้วย แถมกะทิก็จะไม่แตกมันเลยครับนี่น่าทานสุดๆครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมไทยที่ทำได้ง่ายแล้วก็อร่อยมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ